バカな、貴様は。俺はスーパー。
อซอกเอาละครับผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านเนี่ยนะครับก็อยู่ในต้า Watsho กับเกม Granblue Fantasy กันอีกแล้วนะจ๊ะซึ่งคราวนี้เราจะมาพูดถึง Ultimate Mastery นะผมหรือผมจะเรียกว่า Super Job สี่นั่นเองนะผมซึ่งอันนี้จะเพิ่งอัปเดตมาในตอนที่ครบรอบ เก้า ปีนั่นเองนะครับผม ซึ่งวิธีทำรู้สึกมันจะไม่เคยมีใครถามนะครับว่าจะทำไงถึงจะได้นะครับผม อันนี้ในวิกิเขาจะบอกนะครับผมเขาบอกว่าหมายว่าต้องเคลียร์ quest chapter สี่สิบสี่ นะครับผมแล้วก็คลาสเราที่เป็น สี่ หรือ เอ็กซ์ สอง ต้อง level max สามสิบ นะครับผมก็คือตัว level master นะครับผมไม่ใช่ level ปกติแค่ ยี่สิบ นะ ต้องมี master อีก สามสิบ นั่นเอง ซึ่งเก็บค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับผมแล้วก็มันจะมี quest ขึ้นมานั่นเองนะ quest ตัวนี้จะอยู่ที่ตรงเกาะที่เป็น เกาะแมกนาแรกนะครับผม ตรงนั้นจะมี quest พิเศษส่วนใหญ่ quest ที่ปลดอะไรหลายๆอย่างจะอยู่ที่ map นั้นซะส่วนใหญ่นะครับผมและเมื่อเรามาแล้วจริงๆ อันนี้จะต้องมีอัปเกรดไอเทมนั่นเองนะผมอัปเทมไอพวกไอเทมพิเศษต่างๆเนี่ยจริงๆของวิกิก็จะมีตารางให้ดูอยู่แล้ว ซึ่งของพวกนี้จริงๆสำหรับผู้เล่นใหม่ในเริ่มต้นผมคิดว่าหลายชิ้นจะยังไม่มีแล้วถ้าเกิดบอกเราเอาชิ้นที่ไอที่ได้ เอ็กซ์ พี ต่ำๆไปใช้ผมก็รู้สึกว่ามันอาจจะขาดทุนไปหน่อยลองรอสักพักแล้วไปตีบอสที่เป็นระดับยากๆแต่ตีง่ายหน่อยแบบมีคนช่วยได้เงี้ยแล้วก็มา ทำเป็น Ultimate Mastery ก็ ดีนะครับผม ซึ่งวิธีทำหลายๆอย่างนี่คือผมเคยทำอยู่ในคลิปของที่ทดลองว่ามีของอะไรใหม่ในครบรอบ เก้า ปีนั่นเองนะคือนั่นคือหนึ่งในนั้นนะครับผมแต่คราวนี้เราจะมาพูดรวบยอดคุยเกี่ยวกับสกิล Extend Mastery ของ Job Berserker นั่นเองนะครับผมแล้วก็รวมกับ Ultimate Skill ด้วยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผม เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาดูสกิลกันก่อนเลยนะเป็นสกิลหลักของเอ่อเขาเรียกอะไรของ Job Berserker นั่นเองนะครับผมแต่อันนี้เราจะเป็น Super Job สี่ไปแล้วนะเราจะเป็น Master ไปด้วยอีก สามสิบเพราะฉะนั้นสกิลที่หนึ่งก็จะเปลี่ยนไปด้วยนั่นเองนะครับผมก็คือ โดยปกติแล้วนะครับผมท่านี้จะสามารถใช้ท่าไม้ตายได้ทันทีก็คือเกจเต็มทันทีนั่นเองนะครับเราก็เพิ่มพลังโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เพิ่ม Damage Chain Burst ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราเป็น Master Level สามสิบ ขึ้นไปมันจะเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่าไม้ตายแรงขึ้นแล้วก็เพิ่ม cap อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็คือทำให้ ที่แรงอยู่แล้วก็จะแรงขึ้นไปอีกซึ่งในตอนนี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็จะไม่มีฟูลบูทอะไรเท่าไหร่นะเพราะงั้น damage ก็จะต่ำๆหน่อยนะคือเอามาให้ดูเฉยๆว่าสกิลมันทำอะไรได้นะครับผม ครับเกจจะขึ้นมาทันทีแล้วเราก็จะได้ buff เพิ่มขึ้นซึ่งถ้าเกิดเราเล่นแค่เอ่อยังไม่ถึง master สามสิบเราก็จะได้แค่ buff สองตัวนี้นะครับผมก็คือได้แค่พลังโจมตีและก็ พวก cap ถ้าไม่ตายนี่ยังไม่ได้นะครับผม แล้วก็จะประมาณนี้นะ โอเค อันนี้คือสกิลหลักของ Job Berserker นะครับผม เพราะฉะนั้นถัดไปเราจะอยู่ที่ Extend Mastery นะครับผม เราจะเริ่มจากของตัวปกติกันก่อนนะครับ สกิล Extend Mastery โดยปกติก็คือนี่ครับ Armor Break สอง นั่นเองนะครับผมจะทำการยิงสกิล damage ใส่ศัตรูแล้วก็ลด Defense ของศัตรู ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง อ่ะ เรามาดูก่อนตีปกติ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งหนึ่ง ใช่ไหม หนึ่งหนึ่ง พวกนั้นนะ เราคราวนี้เราก็จะใส่ Armor Break เข้าไปแทนนะครับผม เพราะงั้นเราก็จะได้ damage ที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับ นะเป็น หนึ่งสอง แทนนะครับผม แล้วก็จริงๆโดยปกติเมื่อก่อนที่เขาใช้กันไอเนี่ยก็จะเป็น
Okay.
combo กับสกิลของ X น่าจะเรียกว่าเป็นสกิลของ job ไอ้นี่นะ Dark Fencer นะครับผม อันนี้น่าจะใส่ได้กับทุกปาทุก job อยู่แล้วนะครับผม เพราะงั้นส่วนใหญ่ก็เลยจะใช้เป็น combo ก็คือใส่ Miserable Miss อะไรพวกนี้ไว้ด้วยเพื่อลด Defense อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เคยทำไว้แล้วว่ามันจะมี buff อยู่สองแบบที่สามารถ stack กันได้นะครับผม สามารถไปดูย้อนอันเก่าๆได้นะว่าเกี่ยวกับ debuff นั่นเองนะครับผม มาเราจะทำ combo กับอ่า Miserable Miss ปุ๊บนะครับผม อ่าถ้ามันขึ้นว่าขึ้นสองอันอย่างเงี้ย แต่ตัวเนี้ยจะเหมือนเดิมนะ แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือ Defense มันจะลดลงไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่ามันจะได้รับ damage มากขึ้นอีกนั่นเองนะครับผม เพราะเมื่อกี้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ใช่ไหม อันนี้ก็จะเยอะกว่านั้นนะครับผม นะเป็น หนึ่ง สาม เพิ่มเข้าไปอีกนะครับผม นี่ มันก็จะเป็น combo ของสกิล Armor Break และ Miserable Miss นะครับผม แต่ส่วนใหญ่หลังๆ คือตัวละครที่เรามีมันก็แทบจะมีพวกลดเกราะอยู่แล้วนะ มันก็จะไม่จำเป็นสักเท่าไหร่นั่นเองนะผม อันนี้ใช้สำหรับตอนที่คนไม่มีตัวละครลด debuff ลดเกราะดีๆ นั่นเองนะครับผม ถัดไปนะครับผม Rage สี่นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเมื่อก่อนก็จะเป็นสกิลหลักของที่คนชอบใช้กันนั่นคือ จะเพิ่มพลังโจมตีให้ทั้งปาร์ตี้นะครับผม all party หมายถึงทั้งห้องที่กำลังเล่นอยู่นั่นเองนะครับผม ก็คือทั้งหมดมีห้องมี สามสิบ คน ทั้งหมดใน สามสิบ คนก็จะได้ buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม แต่ถ้าว่าจะมีเพิ่มอีกนิดนึงก็คือเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ Damage Cap เพิ่มขึ้น แต่อันนี้จะได้เฉพาะกับของทีมเราเท่านั้นนะครับผม ทั้งห้องจะไม่ได้นั่นเองนะครับผม ซึ่งถ้าเราใช้เนี่ยเราต้องเสีย charge bar สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อใช้สกิลนี้นั่นเองนะครับผม นะเราก็จะตีแรงขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับผม สกิลถัดไปนะผมง่ายๆโง่ๆนะผม Rampage สองนะผมเพื่อเพิ่มพลังโจมตีต่อเนื่องนั่นเองก็คือ double และ triple นะครับผมแล้วก็จะลด defense ตัวเองอีกนะครับ นี่ครับผมเห็นไหมเพิ่ม buff double triple แต่ว่าลดเลือดตัวเองนั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ลดเลือดลด defense นะครับผมก็เสี่ยงให้เราตายง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเราก็มาสกิลถัดไปนะผมสกิลตัวนี้นะครับผมก็จะมีความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตีและ def นั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำให้การันตี Triple Attack มีโบนัส Element Damage เพิ่มขึ้น กัน debuff แล้วก็ไม่สามารถใช้สกิลอื่นได้นั่นเองนะครับผม ก็จะใช้ท่านี้ได้ต้องมี charge bar ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆโดยปกติ Berserk ก็มีท่าที่เกียรติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีอยู่แล้วนะครับ ก็คือท่าปกติเลย แล้วเราก็กดท่านี้ขึ้นไปนะครับผม เห็นไหมคราวนี้เราก็จะไม่สามารถกด skill อื่นได้ แต่ก็จะแลกกับที่พูดมาคือตีแรงขึ้น อึดขึ้นอะไรพวกนี้นะครับผม ก็จะเป็นข้อดีในการแบบเน้นตีต่อเนื่องทำ damage ก็ถ้านับเป็นฮิตมันก็ได้การันตีสามใช่ไหมแล้วมีโบนัส damage อีกสามก็คือเราสามารถเคลียร์ พวก Omen ประมาณหกฮิตได้นั่นเองนะครับผมโดยประมาณนะครับ เอาละครับผมเราก็ถึงเวลาที่มาดู Ultimate Mastery Skill นะครับผมคือ skill พิเศษนั่นเองนะครับผมอ่าเราจะเริ่มจากอันนี้นะครับผม Beast Fang นะครับผมจะเป็นการโจมตีท่าใส่ศัตรูแล้วก็จะ ทำให้ศัตรู Defense และ Attack ลดลงนั่นเองนะครับผมก็คล้ายๆกับ Mister Beast แต่ว่าอันนี้คือจะได้
Okay.
cap เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม นี่ท่าก็จะประมาณนี้นะครับผมซึ่งอันนี้จะมีความสามารถพิเศษนะครับผมถ้าเกิดเรามี buff ตัวนี้อยู่ จะทำให้ activate ท่านี้ทันทีนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะเป็น combo เหมือนกันอ่ะเราก็ ใช้ไปเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะแล้วคราวนี้เมื่อเราใช้เสร็จแล้วนะครับผมก็เราจะเริ่มตีเลยนะครับ นะครับมันจะมี Beast Fang แถมเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเราจะมี skill damage แถมทุกๆอ่าประมาณเพราะว่า buff ตัวนี้อยู่สี่ turn ก็เท่ากับว่าทุกๆสี่ turn เนี่ยเราจะมีตี skill damage แถมให้อีกหนึ่งทีแล้วซึ่ง skill นี้ก็จะมีความสามารถในการเป็นยิง damage แล้วก็ลด Attack และ Defense ไว้ด้วยเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมแต่จริงๆคือการยิงซ้ำๆไม่ได้ทำให้มัน Defense ลดเยอะขึ้นนะครับผม อ่าอันนี้จะบอกไว้ก่อนนะครับ ก็จะเป็น combo ของท่าของ Extended Mastery กับ Ultimate Mastery นั่นเองนะครับผมโอเคเรามาต่อ Ultimate Mastery ที่เหลือนะครับผมซึ่งสำหรับโดยความเห็นส่วนตัวนะที่เหลืออยู่นี่เป็น skill Ultimate ที่รู้สึกแบบไม่ค่อยเรียกว่าจะดีได้เท่าไหร่นะสำหรับผมนะอันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะเขาเพราะงั้นเรามาดูกันดีกว่าทำไมผมรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยดีนะครับ นั่นก็คือท่านี้ครับผม ท่านี้จะมีความสามารถในการทำให้ตัวละครที่ถนัดขวานและดาบนะผมจะได้รับการโจมตีต่อเนื่องมากขึ้นนะผมแล้วก็จะมีโบนัส damage แถวสองนั่นเองความหมายก็คือมัน buff โจมตีต่อเนื่องให้เพื่อนก็จริงแต่จะให้เพียงแค่ตัวละครที่ถนัด ขวานและดาบเท่านั้นเพราะงั้นผมก็เลยหยิบตัวละครที่ไม่ได้ถนัดขวานและดาบมาอันนี้คือถนัดขวานถนัดดาบแล้วก็อันนี้จะเป็นหมัดกับ staff นะครับผมเพราะฉะนั้นจะไม่มีผลกับ buff ตัวนี้นั่นเองนะครับผมมาเรามากดดูแล้วกัน เห็นไหมครับ ที่เหลือจะได้ buff แต่ตัวที่ไม่ถนัดปุ๊บก็จะไม่ได้ buff นั่นเองนะผมก็ทำให้ว่าถ้าเกิดทีมเราไม่ได้ setting มาเผื่อจริงๆสำหรับตัวนี้นะครับผม skill นี้ก็จะดูเหมือนไร้ค่าไปหน่อยนั่นเองนะครับ แต่ก็คือข้อดีคือถ้ามีโปรทีปุ๊บ เราก็จะ buff ทุกคนมีโบนัส Element Damage ทำให้ turn นั้นเราสามารถโจมตีต่อเนื่องหลายฮิตนั่นเองนะครับผม แล้วก็มีระยะเวลาอยู่ประมาณ สี่ turn ด้วยนะครับผมก็ระยะเวลาก็ถือว่านานอยู่นะ สี่ turn แต่ถ้าว่ามันบังคับในการ fix ในการที่เราต้องเซตทีมกันจริงๆจังๆนั่นเองนะครับผม ส่วนอีกอันหนึงนะครับผมที่รู้สึกว่าไร้สาระสำหรับผมอีกแล้วนะครับผมก็คือ Blood Seeker นั่นเองนะครับผมตัวนี้จะทำให้ตัวละครเอกเราได้ buff Blood Seeker นะครับผม ความสามารถตัวนี้ก็คืออะไรเมื่อเราใช้ท่าไม้ตายนะครับผม เราจะได้ buff พิเศษขึ้นมาเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งฮิตนั่นเองนะครับผม นั่นแหละ แล้วเราก็จะต้องแลกกับการว่าเราต้องลดเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อใช้นั่นเองนะครับผมเราจะทำให้ดูนะ แล้วเราดูเลือดนะครับผม นะ เลือดเราจะโดนลดไปประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็จะแลกกับว่าเราจะได้ตัว buff ตัวนี้ขึ้นมานั่นเองคือคือเพิ่มโจมตีมากขึ้นนะครับผมอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครั้งนะครับผม หนึ่งครั้งเท่านั้นนั่นเองนะครับผม ก็จะดูตีแรงๆหน่อยอะไรประมาณนั้นนะ ก็โดยประมาณก็จะประมาณนี้นะครับผม ซึ่ง skill นี้จะยกเลิกได้นะครับผม มีสองวิธีก็คือเรากด skill ซ้ำ buff ตัวนี้ก็จะหาย หรืออีกอย่างหนึ่งคือเลือดเราไม่พอนั่นเอง แต่ถ้ามันนับว่าลดทีละยี่สิบห้าผมไม่แน่ใจว่าเราก็คงทำให้ตายได้ประมาณสี่ครั้งแล้วมั้ง ตัว buff ตัวนี้ก็จะไม่มีผล นะครับผมก็คือเป็นการกดเหมือนกด recast ออกแบบนี้ครับผมก็คือ buff หายนั่นเอง ซึ่งความรู้สึกก็คือ มันน่าจะเหมาะกับแบบจังหวะที่ใช้ท่าไม้ตายแล้วกะเล่นเกมสั้นจริงๆนะครับผมจึงจะเห็นผลนะ แต่ถ้าเกิดแบบ ไม่ใช่เกมสั้นเกมยาวนี้ไม่ไหวนะ ลดเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่โดนนิดๆหน่อยๆนี่บอสก็จะตีเราตายเอานะครับผม โอเคนะครับผมก็นี่จะเป็นทั้งหมดของ skill ของ Berserker แล้วกันนะครับผมรวมพ่วงไปด้วยเลย Ultimate Mastery นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีนี่ถ้าเราสามารถ ทำได้เราก็จะได้ buff ตัวนี้ขึ้นมานะครับผมคือถ้าใครเห็น buff ตัวนี้ก็แสดงว่าเขาไม่ใช่ Berserk ปกตินะ แต่เขาเป็น Super Berserk นั่นเองนะครับผม ซึ่งโดยรวมแล้วสำหรับ job ตัว Berserker เนี่ยจริงๆก็เป็น job ที่เน้น damage นะครับผม แล้วก็มี buff เพิ่ม damage ทั้งทีมนะครับผมก็จะถือว่าเป็น เขาเรียกอะไรเป็นตัวละครเป็น job ที่เน้นหนักในการเน้นด้านโจมตีซะมากนะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่ขาดพลังโจมตีและอยากใช้ท่าไม้ตายบ่อยๆนี่ครับ Berserker เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีนะครับผม แล้วก็มันการที่มันมีเป็น Ultimate Mastery เนี่ยก็มือคือมีข้อดีโบนัสเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมเห็นไหมจะได้ เอช พี เพิ่มขึ้น จะได้ Attack เพิ่มขึ้นมี cap เพิ่มขึ้นอีกนะ C Damage เพิ่มขึ้นอีกนะครับผม แต่อันนี้คือเราจะได้ต่อเมื่อเราสามารถปลดเป็น Ultimate Mastery Level หก นั่นเองนะครับผม เราถึงจะสามารถได้ buff พิเศษเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผม ก็ทำให้ว่า แม้แต่ job สี่นะครับผมที่อัพเป็น Super Job สี่แล้วก็ดีไม่แพ้ job ห้านั่นเองนะครับผม แล้วก็ จริงๆ job สี่สามารถเอา skill ของ job ห้ามาใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมนี่ วินแลนกับไอ Jump Block เนี่ยจะเป็น skill ของ job ห้านั่นเองนะครับผมทำให้เราเลือกได้เลยว่าเราอยากใช้สไตล์ของ job ห้าหรือ job สี่ได้เลยนั่นเองนะครับผม เอาละครับผมนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ Super Job สี่ Berserker นั่นเองนะผมก็หากมีข้อมูลข้อใดผิดพลาดก็ต้องฝากเข้าไปแล้วฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมว่าพลาดตรงไหนไปบ้างนะครับผมแล้วก็ ท่านผู้ชมท่านไหนที่เน้นกลับมาใช้ Berserker มากขึ้น หรือเคยใช้มาอยู่เยอะแล้วนะครับ จนช่ำชองสามารถแชร์แบ่งปันข้อมูลได้นะครับผมที่ช่องคอมเมนต์เช่นเคยนะผมเพราะโดยส่วนใหญ่ผมอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ job นี้สักเท่าไหร่นะ จะไปใช้ job เน้น defense มากกว่านะสำหรับส่วนตัวนะครับผม และที่สำคัญสำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ชมท่านใดถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเกม Granblue Fantasy กันต่อไปนะจ๊ะ แล้วไว้เจอกันใหม่กันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย